หากคุณเป็นผู้ที่สนใจข่าวสารบ้านเมือง หากคุณต้องการรู้ลึกรู้จริงทุกเรื่องราวใน เก้า จังหวัดภาคเหนือตอนล่าง ติดตามรับชมรายการท้องถิ่นทาง เอ็น บี ที พิษณุโลกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกาและ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป
รายการรอบภูมิภาค
เข้าสู่รายการบอกข่าวเล่าเรื่อง
รายการเวทีประชาคมเพื่อชุมชนเข้มแข็ง
รายการแขกรับเชิญค่ะ
รายการชวนพี่น้องมองบ้านเมือง
รายการบ้านธรรมะ
รายการรักสุขภาพนะครับ
รับชมรายการดีทีวีท้องถิ่น เอ็น บี ที พิษณุโลก
เปลี่ยนผ่านระบบทีวีไทยก้าวข้ามสู่ดิจิทัลทีวีด้วยจำนวนช่องที่มากขึ้นกว่าเดิมเพิ่มอรรถรสในการรับชมภาพและเสียงที่มีคุณภาพดีกว่าทุกครัวเรือนที่มีโทรทัศน์อยู่เดิมสามารถรับชมดิจิทัลทีวีได้ทั้งหมดเพียงมีกล่องรับสัญญาณที่เรียกสั้นๆว่ากล่องทีวีดิจิทัลหรือ Set Top Box วิธีติดตั้งสามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวท่านเองโดยเสียบสายรับสัญญาณที่มาจากสายอากาศเข้ากับ Set Top Box แล้วนำสาย เอ วี หรือสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เสียบเชื่อมต่อระหว่างทีวีกับ Set Top Box จากนั้นกดค้นหาช่องรายการเท่านี้ท่านก็จะสามารถรับชมทีวีดิจิทัลได้ทันทีการออกอากาศทีวีดิจิทัลของไทยนั้นเป็นการออกอากาศบนมาตรฐานทีวีดิจิทัลแบบ ดี วี บี ที ทู ดังนั้นควรสังเกตอุปกรณ์ที่ซื้อด้วยว่ารองรับหรือไม่หรือสังเกตสัญลักษณ์ของกสทช.อันเป็นการแสดงการรับรองว่าสามารถใช้รับชมทีวีดิจิทัลได้ดิจิทัลทีวีอีกก้าวหนึ่งของความคมชัดทั่วไทยก้าวไปพร้อมกับประชาคมอาเซียน
เกาะติดทุกสถานการณ์ เจาะลึกทุกประเด็น กับทีมข่าวคุณภาพ
ตอนนี้ต้องเฝ้าระวังน้ำที่มาจากภาคเหนือ
เร่งสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ
ไปดูการใช้ชีวิตประจำวันบนบ้านลอยน้ำ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในเก้าจังหวัดภาคเหนือตอนล่างได้ในรายการข่าวท้องถิ่นทุกวันเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา
จากวันวาน สู่วันนี้
อ้าวสบคสี่ครบรอบยี่สิบเจ็ดปีแล้วยี่สิบเจ็ดปียี่สิบเจ็ดปียี่สิบเจ็ดปี
ยี่สิบเจ็ดปีฮะยี่สิบเจ็ดปีแล้วเหรอเนี่ย
ยี่สิบเจ็ดปี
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 ยี่สิบเจ็ดปีก้าวหน้าก้าวไกลสำนักประชาสัมพันธ์เขตสี่พิษณุโลก
สื่อสร้างสรรค์สร้างสามัคคีสู่สังคมดียี่สิบเจ็ดปีสำนักประชาสัมพันธ์เขตสี่